คุณผู้ชมครับปลื้มใจได้ช่วยกับเคนโด้นะฮะวันนี้ครับ แ <laughs> ม่ ผมนัดน้องแตงกวาเอาไว้นะครับซึ่งวันนี้ปลื้มใจได้ช่วยต้องทำอะไรบางอย่างครับกับชีวิตของน้องแตงกวาและก็คุณพ่อครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าเรา ต้องช่วยแล้วแหละฮะ อ้าวโอ้ย <laughs> เกือบลงเกือบล้นไป คุณผู้ชมครับเจอน้องแตงกวาพอดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่ไปหาคุณพ่อ ใช่ไหม เราก็ ค่อยๆเดินลัดคลองนะครับไป หาคุณพ่อของน้องแตงกวาที่บ้านอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย
อยู่กับพ่อแล้วก็เพื่อนหนูมาอยู่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ซึ่งคนที่ดูแลคุณพ่อหลักๆก็คงต้องเป็นแตงกวา
ค่ะ
แสดงว่าแตงกวาตอนนี้ก็คือไม่ได้เรียนหนังสือละ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อยากกลับไปเรียนเปล่า
อยากค่ะ
<laughs> อยากเป็นอะไรเป็นอะไร
อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูครับ คุณพ่อสวัสดีครับ จำเสียงได้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาเจอคุณพ่อแล้วนะครับคุณพ่ออุทัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแตงกวาพามาเจอครับก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของคุณพ่อแล้วแหละคือที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมคือผมจัดรายการที่ FM 98 ตอนเช้าสำหรับข่าวเช้านี้ตอนตี 5ครับแล้วก็คุณพ่อเองก็ฟังรายการวิทยุทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จอประสาทตาจะเสื่อมเนี่ยนะครับคุณพ่อทำการทำงานได้ตามปกติ
ปกติ
เห็นบอกว่าเห็นน้องเขาบอกเมื่อกี้นี้บอกโอ้ตอนเด็กๆสบายมากเงินทองเยอะทีเดียวคุณพ่อใช่ไหมฮะ
ก็มี ใช่ค่ะ
ตอนเด็กไม่ลำบากเลย
ก็ไม่ลำบากค่ะ
จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป
ค่ะ
อยากกินอะไรคุณพ่อจัดให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
จากการที่เราเคยหาเงินได้เยอะตั้งแต่วันนั้นมาคือทำงานไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เงินยังพอมีเก็บไหมครับคุณพ่อตอนนั้น
พอมีประมาณ2-3 แสน
แล้วต้องเอามารักษาตัวเองหมด
รักหมดเลยรักษาตัวหมดแล้วกินหมดประมาณ7 ปีเลยกินหมดเลย
แล้วบ้านที่เคยอยู่สุขสบายกว่านี้
ก็ขายไปหลังหน้าสุดขายไป
ครับรถ
รถก็ขาย
กี่คันครับ
2 คัน 3 คัน
ความฝันแรกนะครับที่คุณพ่อบอกเราตลอดแล้วโทรเข้าไปในรายการผมเนี่ยก็คืออยากจะให้น้องมีที่เรียนคือยังไม่ได้คิดถึงตัวเองก่อนเลย
ก็อยากให้ลูกได้เรียนไปเพราะว่า เรามีปัญญาเลี้ยงลูกแล้ว
ฮะ
มีแต่ปัญญาเป็นเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้หากินก็หากินไม่ได้ก็อยากให้ลูกเรียนไปเผื่อเขาจะช่วยเหลือตัวเองตัวเขาไม่ต้องเสียเหลือผม
ครับ ครับ
จบป .6 มา
ซึ่งตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าใบจบป
ป .6 ไม่เอาไม่ได้เนื่องจากติดค่าเทอมเขาไว้
.6 เนี่ยมันไม่ได้ เพราะอะไรฮะ
คือว่าลูกตอนลูกผมเรียนอยู่ป .6 อ่ะ
ฮะ
ผมป่วยกระทันหัน
ครับ
ไม่หาเงินหา เงิน36,000ไปให้เขาได้ ก็เลยเขาไม่ให้ใบนั้นมา
คือตอนนี้ติดอยู่ที่ว่าค่าเทอม 20,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าสามารถเอาไปเคลียร์ให้กับโรงเรียนนั้นได้น้องจะได้ใบจบออกมานะฮะเป็น ใบจบป.6 เนี่ย เพื่อจะไปสมัครเข้าเรียนกศน.แล้วก็เรียนได้ทันทีถ้ามีหลักฐาน
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมร่วมกันช่วยนะฮะนอกจากเรื่องของน้องเองแล้วผมไม่ได้มีความรู้เรื่องจอประสาทตาว่า เสื่อมแล้วสามารถที่จะฟื้นฟูได้อีกหรือเปล่าหน่วยงานไหนหรือคุณผู้ชมท่านใดที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับประสานทางรายการเข้ามาได้มี2เรื่องครับที่เราจะต้องปลื้มใจได้ช่วยกันในวันนี้ครับก็คือเรื่องของค่าเทอมที่ติดค้างของน้องเขาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมของคุณพ่อ ผมไม่มีปัญญาช่วยได้หมดนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมช่วยได้ แล้วก็มีเครือข่ายหรือว่ามี connection ทาง2ด้านนะครับที่ผมบอกก็ติดต่อทางรายการเข้ามาได้ครับยังไง ผมเชื่อว่าวันนี้จะต้องมีคนมาช่วยคุณพ่อกับน้องอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ
ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านและขอบคุณในรายการด้วยครับ
ครับ ผมขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับ
ค่ะช่วยกันช่วยกันนะคะ
เนี่ยนะครับ ขอบคุณพี่เคนโด้นะครับที่เดินทางไปช่วยเหลือนะครับคุณพ่อในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ